ลูกจ้างเล่นเกมในมือถือหรือคอมพิวเตอร์ส่วนตัวในที่ทำงานขณะ ที่เป็นเวลาทำงาน นายจ้างรู้นายจ้างจะเลิกจ้างได้ไหม ในมุมมองผมนะครับหากปรากฏว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นแบบลูกจ้างเล่นเกมแบบไม่สนใจทำการทำงานนะ แล้วเพื่อนพนักงานคนอื่นก็ทราบเรื่องนี้ดี หัวหน้างานก็รู้ตักเตือนเบาๆไปแล้วก็หลายครั้งหลายหน แต่ก็ไม่ได้ปรับปรุงตัวเอง เผลอปุ๊บก็หยิบมาเล่นเผลอปุ๊บก็หยิบมาเล่น เอาเป็นว่างานการก็ไม่ค่อยได้สนใจทำอะไรมากนะ แม้ว่านายจ้างจะยังไม่ได้ตักเตือนเป็นหนังสือ ยังไม่ได้ลงโทษสถานหนักกว่านั้นเช่นยังไม่ได้พักงาน แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับ ก็น่าจะเลิกจ้างได้นะครับ เพราะถือเป็นการเอาเวลางานเนี่ยไปทำการอื่นอันไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะลูกจ้างให้ลุล่วงไปโดย ถูกต้อง และสุจริต ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบสาม แต่หากเล่นเกม จนกระทั่งเสียหายร้ายแรง เกิดความเสียหาย หนักหนาสาหัสกับนายจ้างนะครับ อาจจะไม่ถึงกับเสียหายเป็นตัวเงินอะไรเยอะแยะมากมายหรอกแต่ว่า เกิดความไม่พอใจกับ ลูกค้า เกิดการบ่น จากลูกค้า เกิดการตำหนิติติงจากลูกค้าผู้ใช้บริการแบบนี้ ผมมองว่าเป็นเคสที่ ชอบที่นายจ้างจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้เลยล่ะนะครับ มีตัวอย่างจากคำพิพากษาของศาลฎีกาที่น่าสนใจที่อยากให้ท่านได้ลอง ศึกษาดูคือคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสี่สี่หกหกทับสองห้าห้าแปด เมื่อข้อเท็จจริงที่ศาลแรงงานภาคหนึ่งฟังยุติและข้อเท็จจริงในสำนวนที่ไม่มีคู่ความฝ่ายใดโต้แย้งได้ความว่า ลูกจ้างเล่นเกมคอมพิวเตอร์ระหว่างทำงาน โดยมีโปรแกรมเกมออนไลน์เนี่ยอยู่ในเครื่องของลูกจ้างพูดง่ายๆก็คือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองเนี่ย เล่นเกมในขณะเวลาทำงานการกระทำของลูกจ้างเป็นการเอาเวลา ทำงานไปกระทำการอื่นอันเป็นการกระทำที่ไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะลูกจ้าง ให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต โจทก์เลิกจ้างลูกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบสาม แต่การที่จะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยจากการเลิกจ้างเนี่ย ผมคิดว่าคงต้องพิจารณาพฤติการและความเสียหาย ที่ฝ่ายนายจ้างได้รับนะครับว่าร้ายแรงหรือเปล่า อย่างที่ผมคุยฟังไปก่อนหน้าถ้าเกิดสมมติมัน มันเป็นการเล่นเกมกันครั้งแรก แล้วก็เล่นเกมกันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ผมว่ามันก็ยังไม่ หนักหนาถึงขนาดที่จะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับ เอาเป็นว่าในกรณีแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้มีการตักเตือนกัน แล้วนายจ้างก็รับไม่ไหวไม่อยากให้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่นเขาเนี่ย นายจ้างจะเลิกจ้าง โดยมองว่าเป็นการขัดต่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยแปดสิบสามผมว่า ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ถือว่าเป็นการเอาเวลา ทำงานไปกระทำกิจการอื่นอัน เป็นการกระทำที่ไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะลูกจ้าง ให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต ก็เลิกจ้างไปไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าด้วยครับ แต่เรื่องค่าชดเชยเนี่ย ผมคิดว่าคงต้องพิจารณาตามแนวที่ว่าไปเมื่อสักครู่ครับ